สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับหนูจุ๋มอีกแล้วค่ะหนูจุ๋มนะคะ จากช่อง JJ in the UK ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนว่าทำไมปากหนูจุ๋มแดงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าหนูจุ๋มเนี่ยนะคะ ใส่มาสนะคะ แล้วก็นะพอถอดออกแล้วแบบมันแบบเหมือนเลอะปากอะก็อาจจะแบบนะอาจจะแบบน่ากลัวนิดนึงสำหรับ อี พี นี้นะคะทุกคนนะนะคะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเนี่ยนะคะ ปราสาทนะคะ Edinburgh Castle นะคะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็จะเป็นสุสานนะคะ เคยพาหลายๆคนมาดูสุสานแล้วนะคะ ในช่วงแบบว่าซัมเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นะอยากจะให้แบบมาดูบรรยากาศนะคะ สุสานนะคะในช่วง winter ในช่วงที่หิมะตกขนาดนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสุสานจากรอบนอกนะคะ เดี๋ยวหนูจุ๋มนะจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะทุกคนนะ เออโอเค ทุกคนคะหนูจุ๋มต้องขอใส่แว่นนิดนึงนะ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ เมื่อกี้นะเปรี้ยวไง อยากจะถ่ายรูปนะคะ เลยถอดแว่นออกก่อน เดี๋ยวขอใส่ไปเหมือนเดิมนะคะอุ้ยชึงโอเค เหมือนได้โลกใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศ ดูแล้วน่ากลัวเหมือนช่วงที่พามาช่วงแบบ เอ่อซัมเมอร์หรือเปล่านะ ดูแบบดูค่อนข้างที่จะแตกต่างเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสุสานนะคะ ใจกลางเมืองเลยนะ ที่หนูจุ๋มเคยพามาทุกคนนะ ก็นะ วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกันเนาะดูดิอันนี้น่าจะมีคนมาเดินอยู่นะทุกคนนะ เห็นรอยเท้าไหมหนูจุ๋มก็ไม่แน่ใจว่าจะพาหลายๆคนเนี่ย เดินอ้อมนะคะ ไปได้หมดหรือเปล่านะ เพราะว่ามันหนาวนะทุกคนนะ หนาวมากเลยตอนนี้คือแบบขานี่แบบโอ้ยเย็นนะคะ เจ็บนิ้วโป้งมากๆเลยเนี่ย คือถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยบรรยากาศก็น่ากลัวน่าวังเวงนะแต่อันนี้มันกลางวันไงมันยังแบบว่ามองเห็นได้ก็เลยรู้สึกว่ายังโอเคกันอยู่นะหนูจุ๋มเดินได้นะนี่ขนาด มาคนเดียวนะทุกคนยังเข้ามาได้นะแต่ว่าถ้ากลางคืนเนี่ยแบบมาคนเดียวแบบไม่เอาอะ จ้างเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เอานะ นะคะ รู้สึกว่าดูมีอะไรนะแบบว่าพอสีขาวเนี่ยตัดกันกับแบบว่า นะคะ อ่าป้ายนะคะของผู้เสียชีวิตนะก็ ดูเป็นอีกแบบนึงเนาะก็ไม่เคยเข้ามาในสุสานช่วงหิมะตกเยอะขนาดนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะทุกคนหนูจุ๋มนะคะก็หวังว่าหลายๆคนคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะพอดีนะคะมาทำธุระก็เลยบอกอ้าไหนๆได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเข้ามาในสุสานกันเลยแล้วกันมาดูนะคะในช่วงเนี่ยที่หิมะลงเนี่ยสุสานเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะหนูจุ๋มก็หวังว่านะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะคะก็นะหนูจุ๋มคงต้องทำคลิปสั้นๆไอ้วิดีโอนี้นะคะเพราะว่าหนูจุ๋มหนาวมากเนี่ยมือแดงมากนะคะเพราะว่า นะไม่ได้เอาถุงมือมานะคะทุกคนแล้วก็ต้องถือ GoPro เนี่ยมันหนาวมากนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยหนูจุ๋มจะพาหลายๆคนไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะวันนี้หนูจุ๋มต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ